สบายดีพี่น้องมาพบกับช่องเซอรี่คือเก่าเอ มื้อนี้หลังจากที่เฮามาแต่ เซเนาะแล้วเฮาก็มาเป็นกรรมกรอีก หลังจากที่เฮามาแต่เซ มาเซแล้วก็มามาแต่เซแล้วก็มาเฮ็ดเวียกซอยพ่อแม่เนาะ มาเป็นพนักงานคนดีจี <laughs> ยูทูบเบอร์
สวัสดีจ้า ใคร
เฮ็ดหยัง
ต้องการรับพนักงานเด้อติดต่อมาเด้อคนจีดินบอก
แม่น
ไปรับงานเบิด
แม่ยายสุรีก็เฮ็ดหลายสิ่งหลายแนวเนาะแห่ทรายก็คน
บอกพี่น้องเสาร์อาทิตย์ไม่เฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่แน่
ดินจีดินบอกก็เฮ็ดเฮ็ดจนเบิด
ให้บอกแม่ ไปบางทางเขาใหญ่ถอยมา
อื ม ตอนนี้ก็เฮาคนได้หลายเติบแล้วเนาะ เพื่อก็แตกแน่
หาพันก่อน
หาพันกอดเนาะพี่น้องเพื่อสิเอาลงแล้วบ่ธรรมดาเนาะ เฮาเอาลงเองอีกได้พี่น้อง บ่ได้จ้างคนงานเอาลงเนาะมีแต่แต่น้องตัวเองลงสี่ห้าคน สบายดีเนี่ยท้าว ท้าวข้าวพุงเอ้ย นี่มาส่งอยู่บ้านเต้นเนาะทางบ้านเซรีเองเนาะ ทำไว้ก็ดูได้เฮ็ดหยังก็ได้เบิด
มักย่องมักย่องพี่น้อง
แม่นบ่
มักย่องหน่อยนึง
มาหยองแล้วเนาะจะเอาลงเนาะคันบ่ข้างมักหยองนี่จะบ่ได้ลงเนาะ
เออ
แม่นบ่
เอาคืนเช้านี่เนาะแล้วก็มาลงอีก
เอาขึ้นเอาลงพี่น้อง บ่ได้มีแนวเอาลงเด้โอ้
ไปต้องการ สั่งไหนเด้อคำใบไปส่งให้
ปกตินี่เขาเอารถยกบ่ยกลง
คำใบไปส่งให้ถึงทีเลยพี่น้อง
แม่นผู้ใดสนใจอยากได้เนาะก่อเฮือนก่อซ่านนี่ส่งถึงที่เนาะหรือว่า
ไกลได้เลยไกลไปส่ง
แม่นคันใกล้
แถวนี้เมืองงามเท่านี้แหละ
คันใกล้เฮาก็คิด คิดเป็น
เมืองงามแข้งสารวันเท่านี้แหละ
เงินอีกเนาะ แม่น ผู้ใดต้องการดิน
ฟรี
ฮะ
ส่งฟรีหากรายการมันลดให้
<laughs> ผู้สาวส่งพี่คำไว้ว่า
เออ
ท่านผู้เฒ่าเด้
ผู้สาวเขาก็บ่ได้เฮ็ดเฮือนที่ผู้สาวเนาะ
เอาว่าบ่ได้เด้ เขาเมื่อไทยเขาก็เฮ็ดเฮือนแล้วเนาะ
ส่วนน้อยแล้วผู้สาวเสียเฮือนเอง
อ๋อผู้สาวส่งพี่สมมุติว่า แม่อันนั้นเนาะ
แม่
เรามีลูกสาวเนาะ
เออ
ลูกสาวเรางามจะสิส่งพี่บ่
เออคันมีลูกสาวงามก็ส่งพี่นะ
<laughs> ผู้ใดต้องการดินบล็อกดินจีสามารถส่งได้เด้อ
เพราะว่าน้องชายเขาเนี่ยยังโสด
น้องชายก็ยังโสดได้นี่
ยังโสดพร้อม
ยังโสดยังโสดพร้อมปลูกว่าสิ่งไข่ก็ คนเศร้าตกเนาะ แม่นบ่ค่ะ เจ้าลูกเจ้าลูกชายอ่ะนี่ปลูกว่าสิ่งไข่นี่คนเศร้าตกบ่ได้นี่
อะไรมันสิมันก็สิเศร้าบ่
น้องชายนี่ก็ดูดูได้พี่น้อง
คัน คันว่าพวกปลาที่แค่มัน
เฮ็ดหยังก็เป็นเบิด
คนเศร้าตุ้แก่ก็นั่นแน่นอน ตัวบางน้ำท่วมมันสิบ่มีว่าผู้ชายสูง
แถมยังโสดอีก <laughs> ยังโสดอีกเลย จะเลือกบ่ผู้สาว บ่จะจงบ่มีแฟน
บ่บ่เลือกบ่เลือก เอาได้เบิดเอาได้เบิด
เพิ่น แม่นบ่อีอูนหั่นเด้
เอาเอาเบิดเอาเบิดเขาเอานะ
เอาเบิดบ่
เออ
อืม
บ่บ่บ่เลือกลาย
เพื่อสิลงแล้วพี่น้องบ่ธรรมดาได้นี่ ห้าพันก่อนเนาะ หลังจากที่เฮามาแต่โรงเรียนแล้วเราก็มาเฮ็ด
เอาขึ้นเอาลงพอดี
เวียกต่อเนาะ มื้ออื่นก็ว่ากลับปากเซอีกแหละ
จะปิ้นให้จะปิ้นดินจีให้บ่ให้ครับเบิ่ง
เอากระทายเพิ่นเบิ่งแต่ว่า
พี่ทายคนพี่ใคร
ลายมุม ลายมุมใจเจ เจ้าบ่รอจบ เมื่อยบ่
อย่างงานมาแต่เซ่ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเลย
ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
คันมีน้ำเย็นๆคือสิดี
ห้ามบ่ได้ถือน้ำมาเนาะ
เอาขึ้นเอาลงนี่พอดี เอาลงเอาลงกัน ห้าพันเอาขึ้นห้าพันเนาะพอดีเป็นหมื่นหนึ่ง
บ่
ทำมาหมื่นหนึ่งแล้วเอาขึ้นเอาลงเนาะ
แม่นแม่น
จับไปจับมาได้กับหมื่นหนึ่ง
คน คนดินบล็อกดิจี
ทีนี้ว่าหันไปซื้อน้ำนะยาย
แม่น จะน้อยสิไปซื้อน้ำแม่อดใจรอ เป็นลูกแม่ค่ะจังซี่แหละพี่น้อง เราต้องเฮ็ดเนาะ
ขาขาดินจีดินบอก
แม่นจบเรียนคือสิได้มาเฮ็ดเวียกนำแม่นี่แหละ คือสิบ่ได้เฮ็ดหยังดอก
ไปเป็นไปเฮียนจบแพทย์ไปเฮียนจบแพทย์มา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 คนดินจี
แม่น เอาไม่สิเป็นหยังเฮาซอยพ่อแม่เออ
เอาก็ไปเป็นแพทย์แหละเป็นคนยังดินจี
เอามันก็สิเป็นหยังบ่แม่นเฮา
โอ้ยคอยมันแตกฮะ
เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างทุกแนวเนาะพี่น้อง
ค่อยๆ
เพื่ออันเดียวหั่นแหละ
เพื่อยังล่ะ
เพื่อลูกไกสอน
เพื่อเงิน
ผู้ใดคนลาวอาจจะเข้าใจว่าลุงไกสอนแม่นหยังเนาะ
เพื่อเงินไผสิไปเว้าแนวนั้น
ลุงไกสอนก็คือเงินหั่นแหละลุงไกสอนเขา
ลุงไปสอนเราเสียแล้วไปแห้งอย่าไปเว้าแนวนั้น
เอาสิเป็นหยังก็เพื่อลาวหั่นแหละ เพราะว่าในอันนั้นมีรูปเราเด้
โหบเราซื่อๆ
อืม ได้แค่พี่น้อง
ประมาณนี้แหละทุกคน
บ่ธรรมดาเลยนี่โดนเติบ เป็นพนักงานมึง
ค่อยมันแตก
เอา
บริการแตกนี่เขาบริการบริบริการเขาได้เถื่อหนา
แตกลายเขาเบาบ่เว้ย
ถ้ามันแตก นี่ แตกลายเขาก็ติว่าโอ้ติจีจะแตกลายเด้อคอยบ่ซื้อเด้อเถื่อหนาว่า
ในใจก็บ่อยากให้แตกแล้วเนาะไฟสิอยากให้แตก
ลงค่อยๆเออ
อ่ะ อ้าวสามโอ้ย
ค่อยๆ
อะไรวะ
พอมันใกล้ลายเนาะพี่น้องเนาะธรรมดาเฮายุ่นลงยุ่นลงอยู่เทิงรถแล้วก็แล้วอันนี้เฮาคนมากองที่อีกเนาะ
ไก่ เดี๋ยวสิไปถ่าย
ไกล
มองเฮือน เฮือนหงสีเฮาเนาะ ขายกล้องหลายๆเนาะ ดินบล็อกก็มีดินจีก็มีแห่ทรายก็มีผู้ใดต้องการจะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านสั่งได้เด้อเดี๋ยวเฮาสิฝากเบอร์โทรแม่เฮาเนาะ
เออ
ให้ เอฟ ซี โทรหาถ้า เอฟ ซี อยาก อยากเฮ็ดเฮือนนะ
ไปส่งฮอดไทย
ส่งฮอดไทยเด้อ แม่น
ส่งบ่ฮอดดอกพี่น้องส่งฮอดแต่เขตเมืองเรางามเฮานี่แหละ
ส่งแต่ฮอดแถวลาวหั้นนี่แหละผู้ใดอยากมาเอา
เมืองเรางามแขวงสาละวันนี่แหละลาวก็
เอาสมมุติว่าเขาอยากมาเอาเด้แต่สวรรค์เขาเอาได้
เออเราไปส่งก็ได้สาละวันนั่นนะ
แม่น แถวแข้งเขาเองนี่แหละเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดเรือนเฮ็ดซ่าน เอา
สิประมาณนี้แหละเสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้อง
เสาร์อาทิตย์กะ มาออกกำลังกายเอาเหือเนาะ
อืมเพื่อ
แม่น
อาจจันทร์จันทร์ฮอดศุกร์ไปยามบางอาทิตย์ก็บ่ได้มา
จันฮอดสุกไปยาม แล้วก็บ่ได้นอน แถมบ่ได้นอนพออีกเลยค่ะ
มันแตกจ้ายเอ้ยพุงแตกเบิดเลยฮะ นี่
ใช่ เจ้าลือหลายเว้ย
เอาหันดิ
น้อยหนึงมันก็แตกให้แล้วสิบ่ให้แตกพอดี
ทิ่มบ่มีจังหวะจะทิ่ม
นี่ จังสิบ่อ้าว
โอ้
มองมันอยู่บ่นี่มอง
เออไปอยู่เบื้องพุ่น มันไก่แน่ เอาลงสี่คนเนาะพี่น้องเนาะยายเสรีแล้วก็น้องชายสองคนแล้วก็คำไว้
เอาได้หมวง เอาลงสี่คน
สี่คนเอาลง อ้าวลุยต่อ
ลุยลุยลุยสี่มือเนาะ
เอาเอา เอา เรียบร้อย
ตอนนี้ แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง เฮากับเมื่อยแห้งแห้ง
บ่ทันได้กินข้าวได้นี่
ยังบ่ทันกินข้าว
กินมาเพียบ่
กินมาพี่อยากก้อยซอยจุ
โอ้มีแต่บ่ซอยจุ
ขาว
บ่มีดอกี
ม
เขาขายบ่ซอยจุ
มี
เออซื้อมาให้ข้อยกินนะ
ใช้อะไรเงินเอาไม่ค่อย
เออเงินขายดินจีนี่แหละ
เออ
บ่ยากดอกเงิน
นั่นบ่
เรื่องเงินเรื่องเล็ก
แล้วเป็นป้าเฮาก็ตั้งเก่งอีหลีได้
บ่เก่งดอกส่ำนี้
ห้าพันก่อนพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้นี่
นี่
อุ้ย
กล้องก็บ่ใหญ่ปานใดดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใหญ่เติบ
เพื่อสิแล้ว
กำลังแล้วพอดีแล้วเนาะพี่น้อง
เมื่อย แม่น
เมื่อบัดนี้ไป
สมมุติให้ข้อยสมมุติเนาะให้เจ้าเอา
สมมุติว่าเนาะสมมุติว่าเนาะ
โลกผู้เดียวนี่ เบิดมื้อ
สบายส่ำนี้
บ่สบายดอก
คือคิดอิหยังส่ำนี้
ผู้ที่ให้
เอาลงผู้เดียวก็ได้แต่ว่าเบิดมื้อจนค่ำบ่แล้ว
ผู้ที่เจ้าให้เท้า
โอ้เอาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ เมื่อกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ลงลงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
แม่นเฮาก็สิได้มากินข้าวกินน้ำ
ไปไปเจอกันอยู่ไสอยู่เรือนพู้นแหละเนาะ
แม่นไปเจอกันอยู่ผ้าเขาอยู่เฮือนพู้นแหละ
ไป พี่น้องมาซื้อก้อยตอนนี้เนาะ
ตอนนี้เราก็มาซื้ออาหาร
ว่าสิเมื่อว่าสิเมื่อเจอกันอยู่เรือนบ่ได้เจอเด้อไปเจอกันอยู่ร้านก้อยเด้อพี่น้องกันตอน
ตอนนี้เราก็จะซื้ออาหาร
กินอาแฮมพี่น้อง
ก่อนพันหนึ่งเขากินหนึ่ง
แม่นบ่พัน
<laughs> บอกไปก่อน
อืม สองพันเลย บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ราคาเอามากินก่อนพี่น้อง
ท้องจะเต็ม เนี่ย
เดี๋ยวเราถ้าเอาก้อยเอาลาบเนาะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดเวียกมาเมื่อยเราก็ต้องกินแบบว่าอาหารแบบว่า
กินเย็น
ฮะ
กินเย็น
เฮามาซื้ออยู่บ้านอิหยังนี่
บ้านฮอกกอง
บ้านหกกองพู้นเด้อพี่น้อง อยู่เลาะงามมันบ่มีอ่า
ขายยางบ่ละเท่าไหร่
มันบ่มีอั่นบ่อนขายก้อยขายหยังมีอยู่เนาะแต่จักเขาขายอยู่แถวใดโอ้คือเหลื่อมอิหยังเขาขาย
ยางละเท่าไหร่ยางละสิบห้า
เอาพี่น้องเนาะรอถ่าอีกจักหน่อย
เอาค่ะอีกนิดนึง
ทุกคนมาฮอดโรงสีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มาหอดเพื่อนเท่าไรหอดเพื่อนทุกซี
ตอน นี่แหละเนาะ ถ้าเขาสั่งก็เอาเอาตัวอยู่ดินจีนี่แหละนี่ๆกองอยู่นี่แหละ ไปส่งให้เขา
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
พวกนั้นก็บ่กินข้าวนำซ้ำไปกินข้าวเปียก
แม่น
พวกกรรมกรนะ อืม
อืม
ตัวยายสิริซื้อมา ต้มก้อยพี่น้องเอ้ย สุดยอด อ้อ
กินอาหารดีได้มื้อนี้เนาะ
ให้เรื่องเมื่อยเด้กินอาหารดี
อืม
คันเฮ็ดคันบ่ได้เฮ็ดเวียกกินหยัง กินหมี่
กินแจ่ว
กินหมี่
อืม อือๆหิวข้าวเนาะเนาะ ตอนนี้ก็สองโมงแล้ว
ข้าวเพล
มาเชยังเป็นคนดีๆอย่างเหรอ
เอาลิ้นจี่ลง
อื
นี่แม่เฒ่าใหญ่เด้อนี่ เฒ่าสลี
อืมเพื่อสิแล้ว
อี พี นี้ก็สิบ่มีหยังหลายคลิปยายสิริพี่น้องไป ไปขายลิ้นจี่ซื่อๆเป็นแม่ค้ามื้อวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะทุกคน
ไทยดีจี เมื่อยเนาะ เจ็บแขน
ม่วนม่วนม่วนคักดีเด้
เจ็บแขน
มื้อหน้าเฮ็ดใหม่อีก
พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อพี่น้องเด้อเราเฮ็ดคลิปเรา
นี่กองลินจีเฮาผู้ใดสนใจนี่ มาเอาเลยมาเอาเลย
ทักมา ส่งก็ได้มาเอาเองก็ได้บ่
แม่นพร้อม ส่งก็ได้มาเอาเองก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเนาะ
อยู่ผม ผมกกขามนี่
อืม เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย